ซ่าทุกหยดสดใสทุกอย่างเลยนะครับ คุณเป็ดว่ายังไงครับ
ทั้งสองทีมนะครับ ผมอยากจะบอกว่า ผมรู้สึกว่าทั้งสองทีมเนี่ยมีอาการเหมือนกันอย่างหนึ่งคือยังจับหัวใจของโชว์ไม่ได้ เพราะว่าอย่างโชว์แตงโมแนนหงหยกนะครับจริงๆหัวใจของเพลงนี้มันคือความเปรี้ยวซ่า แต่ว่าเราออกมาโชว์ในลักษณะที่ มันเหมือนมันกลัวผิดกลัวร้องไม่ทันกลัวเต้นไม่พร้อมกันอะไรเงี้ยอาการมันออกมาในลักษณะค่อนข้างจะลุกลี้ลุกลนไปนิดหนึ่งนะครับซึ่งซึ่งมันมันเลยไม่เห็นความเปรี้ยวซ่านะฮะส่วนในโชว์ของแตงไทยเบลและนันนะครับจริงๆถ้าเปรียบเทียบแล้วเพลงของพวกหนูเนี่ยง่ายกว่าเพลงแรกเปิดโอกาสให้เราได้โชว์ได้ทำอะไรมากกว่าแต่อาการอย่างที่ครูบอกว่าเหมือนกันคือเรายังจับหัวใจของเพลงไม่ได้ ถ้าจะมีความแพ้ชนะกันในสองทีมนี้จะเกิดจากทีมไหนพลาดน้อยกว่ากันแค่นั้นเองครับขอบคุณครับ
พี่ไก่ครับ
ครับผม ทีมแรกนะครับ Wannabe นะครับของแตงโมหงหยกและแนนนะครับ พี่ดูพี่ก็พี่ก็ว่ามันสนุกดีนะพี่ก็ชอบนะครับโดยรวมแล้วก็หงหยกมีพัฒนาเรื่องเสียงที่แข็งแรงขึ้น แนนก็มั่นใจมากขึ้นแต่ลิ้นยังพันนะครับ ลิ้นยังพันอยู่แล้วก็เสียงมันค่อนข้างใช้พี่ว่ามันใช้โทนแหลมมากเกินไปนิดนึงนะครับส่วนแตงโมก็ดู relax สบายขึ้นโดยรวมดีแต่ว่าบางอย่างมันเหมือนกับอย่างที่ครูเป็กบอกคือมันลุกลี้ลุกลนคือมันอาจจะทำให้ชนกันมีความแบบ ล้ำหน้าไปกว่าเพลงนิดนึงหมายความมันดูมันดูลุกมากเกินไปนิดนึงนะครับถ้าใจเย็นกว่านี้จะดีกว่านี้นะครับ ส่วน I Say a Little Prayer นะครับของนายเบลนันแตงไทยนะครับ พี่ชอบแฮะโชว์นี้ คือ คือจริงๆพี่รู้สึกว่ามันเสียเปรียบด้วยความความสนุกของเพลงเพลงของอีกทีมหนึ่งนะครับแต่ว่าเรากลับทำได้ดูแล้วคมดีนะในเรื่องของการจัดท่าทางอะไรต่างๆเสียงร้องอาจจะมีในส่วนของความเพี้ยนอยู่บ้างพี่รู้สึกว่าทั้งสองทีมมีปัญหาเรื่องว่าการ balance เสียงบางครั้งการที่เราร้องกรุ๊ปเนี่ยถ้าเรารู้ว่าเราเป็นตัวเองเป็นเสียงประสานเราอาจจะต้องดึงไมค์ห่างหน่อยนะครับเพื่อ balance ทำให้เกิดความเพราะขึ้นนะฮะ ของเบลพี่รู้สึกเสียงบางไปหน่อยนันนี่เซ็กซี่ตัวแม่เลยนะ ทรงนี้ก็ดีพี่ชอบ แตงแตงไทยนะครับแตงไทยเสียงออกค่อนข้างแข็งไปนิดนึงพี่ว่าถ้าเราตีร้องได้ได้มี groove ที่ถูกต้องกว่านี้จะดีสำหรับเพลงแนวนี้แต่โดยรวมๆพี่ถือว่าเก่งทั้งสองทีมนะครับโชคดีครับ
ขอบคุณครับคุณแมวครับ
ครับโชว์วันนี้ได้เห็นลุคแปลกๆของหลายๆคน ซึ่งเป็นเรื่องดีนะครับผมว่าอย่าง แตงโมเนี่ยได้เห็นลุคนี้ก็รู้สึกว่าสดใส สดใสแล้วก็ได้เห็นช่องเสียงใหม่ๆที่ได้ได้ได้แสดงออกมานะครับได้รู้จักว่าเออ เธอก็ร้องรูปแบบอย่างนี้ได้เหมือนกันรวมถึงหลายๆคนนะครับ เดี๋ยวผมขอข้ามมา ถ้าไม่ได้ดูในมอนิเตอร์เนี่ยผมจำไม่ได้เลยนันคนไหนฮะ คือ ขอเปรียบเทียบโชว์ทั้งสองโชว์นี้ มีปัญหาเดียวกันครับคือเรื่องของเวลาร้องเป็นกลุ่มแล้วเนี่ยจะ control balance ได้ไม่ดีแล้วก็จะมีความเพี้ยนอยู่นะครับถึงแม้ว่าโชว์ของโชว์แรกเนี่ยมันจะเน้นความ active ความกระฉับกระเฉงก็ดีแต่ว่าความ ตรงตรงโน้ตนะครับการฮิตโน้ตไม่ให้เพี้ยนก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับแต่ว่าก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีส่วน I Say a Little Prayer ก็ น่าสนใจกว่าเพราะว่าเพี้ยนน้อยกว่า นะครับ ถ้าถ้าเรามองเรื่องของการร้องนะแต่ในเรื่องของการโชว์ผมว่ามีความน่าสนใจทั้งสองทีมครับ
ขอบคุณครับ ช่วงหน้า สนุกเขย่าเวทีแน่นอนนะครับเพราะเป็นช่วงของ finale ของสัปดาห์การเต้นครับเชียร์ใครชอบใครรักใครอย่าลืมโหวตให้พวกเขานะครับก่อนที่จะต้องเสียใจว่าอ้าวคนที่เรารักต้องออกจากบ้านไปซะแล้วสักครู่กับ True Academy Fantasia Season สิบครับ ครับ แตงโม แตงโมครับแตงโมสัปดาห์นี้คุณแม่ทุกคนเข้าบ้าน
ค่ะ
แต่แตงโมเป็นคนที่โดนเซอร์ไพรส์มากที่สุด
ค่ะช็อกสุดเลย
เล่าเหตุการณ์ตอนนั้นได้ฟังนิดหนึ่งนะความรู้สึกที่เข้ามาบอกเรา
ก็คือตอนแรกค่ะ ก็คิดว่าวันนี้สมมติว่าวันนี้ที่สิบสองก็รอคุณแม่ตั้งแต่เช้าแล้วเห็นตั้งแต่คุณแม่ท่านแรกคือคุณแม่หงยกมาแล้วก็รอรอจนเช้าจนแบบอาบน้ำนอนแล้วแล้วก็ฝนตกด้วยคิดว่าคุณแม่คงไม่มาแน่
ตอนนั้นใจรู้สึกยังไงบ้าง
ๆก็ อยากเจอมากค่ะสองเกือบสองเดือนแล้วที่ไม่ได้เจอคุณแม่เลยคิดถึงมาก
เสียใจไหมที่คุณแม่คนอื่นเข้ามากันหมดแล้ว
เสียใจค่ะ พอเข้าไปในห้องนอนปุ๊บเจอเป็นซองจดหมายกับพวงมาลัยแล้วก็คุณแม่เขียนไว้ว่าแบบมาไม่ได้ พออ่านปุ๊บร้องไห้ เพราะว่าคิดถึงเขามากเลยค่ะ
แต่ในที่สุดก็บอกตัวเองว่าแม่ไม่มาก็ดีเหมือนกัน เพราะแม่จะได้ไม่ต้องลำบาก
ค่ะ
ใช่ไหมลำบากที่จะมานะครับแต่ว่าอันนี้อาต้อง ต้องขอ โทษแทนทีมงานเพราะว่าจริงๆแล้วทีมงานเขาได้รับข่าวมาอย่างนั้นจริงๆไม่ได้เป็นการแกล้งไม่ใช่เป็นการทำให้ดราม่าแต่เป็นเรื่องจริงๆที่คุณแม่โทรมาบอกว่ามาไม่ได้เพราะติดธุระจริงๆแล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะมาทันด้วยแต่ก็จะพยายามมาให้มากที่สุดจนกระทั่งเข้านอนแล้วคุณแม่ถึงจะมาตอนที่เห็นคุณแม่แล้วเป็นไง
โอ้ยดีใจมากค่ะดีใจมากเพราะว่าคิดถึงแล้วก็พอเห็นหน้าคุณแม่ครั้งแรกคือแบบ พูดอะไรไม่ออกก็เลยบอกบอกรักแม่ไป
แล้วตอนจากกันคุณแม่กล่อมให้หลับหรือเปล่า
ค่ะก่อนก่อนจากกันก็หอมแก้มคุณแม่ไปค่ะ
ก็ ดีใจไหม
ดีใจค่ะ
สุดๆเลยนะครับมีกำลังใจมากขึ้นเลยนะครับ
ค่ะ
เชิญครับ
ต่อไปเดี๋ยวต้นขอถามแนนแล้วกันนะครับสวัสดีครับแนน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ จริงๆทราบมาว่าแนนนี่เป็นคนชอบร้องเพลงสากลใช่ไหมครับที่มีอาจจะมีแรปๆนิดนึงด้วย
ใช่ค่ะ
ซึ่งในอาทิตย์นี้เนี่ยเพลงก็ตรงกับสิ่งที่ชอบเลยแต่ว่าเห็นมีแบบแอบไปร้องไห้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากรู้ว่าแบบตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าครับ
คือเหมือนกดดันตัวเองอะค่ะแล้วทำให้ออกมาทำออกมาได้ไม่ดีอะไรเงี้ยแล้วคือเหมือนหนูจะเป็นคนที่กลัวแบบเวลาทำงานเป็นกลุ่มจะกลัวเป็นตัวถ่วงเพื่อนนะคะก็เลยคิดคิดเยอะมากอะไรเงี้ยคุณครูเขาก็จะคิดเยอะไปทำไมอะไรเงี้ยแต่พอลองแล้วมันก็สบายใจแล้วก็เราก็ทำงานต่อค่ะ
ครับ ครับก็เหมือนได้ระบายออกมาเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะได้ระบายออกมาแล้วก็ทำงานต่อ
โอเค ครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
หงหยกครับ ปกติแล้วหงหยกเป็นคนที่มีปัญหากับเรื่องการเต้นมากเหมือนกัน นะครับแต่ในสัปดาห์นี้ดูจะเปลี่ยนไป
ค่ะ
ดูเหมือนจะชอบ ใช่ไหมฮะ มันทำไมทำไมเราถึงเปลี่ยนไปว่าเออความจริงเต้นก็สนุกดีนะ
ค่ะก็คิดว่าขนาดดูมดูมยังผ่านมาได้เลยอย่างเงี้ยค่ะไม่มีอะไรต้องกลัวแล้ว
ไม่กลัวแล้วนะ
เอออาทิตย์นี้ก็กลายเป็นฮิปฮอปแทนฮอป <laughs> ปวดหลังปวดขาไปหมดเลยค่ะแต่ก็สนุกค่ะสนุก
เลยครับ สนุกใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็สามารถเข้ากับเพื่อนๆได้อย่างดีเลยนะครับ
ค่ะ
สามคนที่ซ้อมกันหนักมา เอาเรื่องเหมือนกันนะคะ
ก็เท่าที่พอไหวค่ะเพราะถ้าแบบพี่แนนปวดขาหรือแบบบางทีมีปวดหลังกันมาก็เออพอก่อนไว้นอนพักแล้วพรุ่งนี้ทำใหม่อย่างเงี้ยค่ะ
อืมก็เต็มที่นะครับแล้วก็โชว์ก็ออกมาสมใจไหม
ค่ะ
นะพอใจนะครับพอใจกับโชว์ของตัวเองครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะครับ
ต่อไปเดี๋ยวต้นขอถามน้องแตงไทยแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องคนนี้น่ารักมากตัวเล็กมาก ทราบมาว่าน้องแตงไทยเนี่ยปกติเป็นเป็นคนนิ่งๆแล้วก็เป็นร็อกเกอร์สาวอะไรอย่างนี้ชอบเพลงร็อกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ก่อนเข้าบ้านนี่ก็คงไม่ไม่ค่อยได้เต้นอะไรอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็แปดอาทิตย์เนี่ยที่ฝึกซ้อมเต้นกับคุณครู dance trainer มาเนี่ยจนเต้นได้ขนาดนี้เนี่ยอยากรู้ว่าแตงไทยมีอะไรอยากจะบอกกับเหล่า dance trainer บ้างไหมครับ
ก็แตงไทยก็อยากจะขอขอบคุณคุณครูอู๋ค่ะ แล้วก็ทีมคุณครูแดนทุกคนนะคะที่ให้แตงไทยได้เต้นมาได้ถึงขนาดนี้
ครับ
ก็ หนูก็ทุกๆคน AF10 ก็รักครูอู๋มากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
น้องนันครับ
ค่ะ
อาจจะเชื่ออย่างที่คณะกรรมการบอกว่า น้องนันไปไปมาแล้วเซ็กซี่มากที่สุดเลยนะครับ โจทย์สัปดาห์ที่แล้วกับสัปดาห์นี้ไหนยากกว่ากัน
สัปดาห์ที่เป็นแคนไฟยากกว่าค่ะ
อันนั้นยากกว่านะครับอันนี้สบายๆปลดปล่อยได้เต็มที่
ยาก เต็มที่ค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับ น้องนันแตงไทยแตงโมหงหยก และแนนครับ ถ้ารักใครชอบ